ผู้บัญชาการเหล่าทัพใหม่ ไม่ทราบว่าดูรายการสุนัยหรือไงครับ ออกมาแถลงข่าวบอกว่า จะไม่ขอรับเงินเดือนสมาชิกวุฒิสภา ไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันทำให้ ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้ง6คนครับ รวมทั้งตำรวจด้วยนะครับ ได้นั่งเต็มตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกอึดอัดเหลือเกินเพราะว่าผมพูดไปแล้วว่า ถ้าจะเสริมพระเกียรติพระมหากษัตริย์เห็นไหมฮะ นี่เป็นคลิป ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ ถ้าจะเสริมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ คุณก็อย่าไปรับตำแหน่งสวสิ เพราะพระมหากษัตริย์ รัชกาลปัจจุบันนั้นไม่ต้องการให้เป็นทหารการเมืองให้เป็นทหารอาชีพแล้วคุณไปยุ่งกับการเมืองทำไม ถ้าจะบอกว่าเป็นเพราะว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าผมเป็นโดยตำแหน่งแล้วไปนั่งทำไม แต่บอกว่า นั่งเพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดแต่จะไม่รับเงินเดือน สงสัยอายมั้งที่ผมบอก แต่ผมจะบอกกับท่านนะครับว่าไอ้เงินเดือนน่ะไม่รับ แต่อำนาจกับสวยรับเต็มๆครับ วันนี้ผมกล่าวหาเลยนะครับ ผู้บัญชาการเหล่าทัพทหารทั้งหมดรวมทั้งตำรวจตำรวจได้รับสวยอยู่แล้ว ที่ผ่านมาภาพลักษณ์ของทหารก็ดี ไม่ได้รับสวย ที่ถามว่าไม่รับเพราะอะไรอยากได้ไหมอยากได้แต่รูปปาก อยากได้รับประทานกับเขาเหมือนกันแต่ไม่มีอำนาจออกมา ดังนั้นการรัฐประหารเมื่อปี57ที่นายประยุทธ์เอาทหารออกมาทั้งหมด ออกมาแล้วไม่อยากกลับกรมกองเลยสร้างยุทธศาสตร์20ปี เอาทหารออกมาช่วยจับประชาชน ใช้อำนาจมาตรา44ที่นายประยุทธ์ถ่ายลงไปให้ วันนี้กองทัพทั้งหมด ทั่วประเทศ ไปขอแบ่งเอี่ยวสวยหวยบ่อนซ่องกับตำรวจหมดแล้วครับ ผมกล่าวยืนยันว่าเป็นจริง ซ่องโสเภณีที่ออกมาในรูปของอาบอบนวดออกมาในรูปของสปาพิเศษ ปิดกันตีสองตีสามตำรวจก็รู้ทหารก็รู้เดี๋ยวนี้ต้องแบ่งสวยแบ่งเป็นสองทางครับ ให้ตำรวจอย่างเดียวทหารจับเพราะมีอำนาจ ท่านเห็นหรือยังครับว่าสิ่งที่ท่านไปนั่งเป็นสว นั่นคือหัวหน้าของการยุ่งเกี่ยวการเมืองแล้วทำให้ทหารเสียหายไปกับตำรวจด้วย ตำรวจชุดนี้ โดยผู้บัญชาการตำรวจใหม่นี้ก็ยังรักษาโครงสร้าง สวยเหมือนเดิม ดังจะเห็นได้ว่าพลตำรวจโทภัคพงศ์ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ที่เข้าไปดูแลการ เหตุการณ์ ร้ายแรงสังหารตำรวจในบ่อนเฮตี้ ก็ไม่มีการดำเนินคดีอะไรทั้งนั้น ก็เป็นเจ้าของบ่อนตัวจริง ดังนั้นวันนี้ผู้บัญชาการทหารบกเจ้าของ หวยบ่อนซ่อง อภิรัชต์ออกไปก็จริงครับ แต่โครงสร้างใหม่ก็ยังเหมือนเดิมครับ เมื่อทหารนั่งอยู่ใน ตำแหน่งสว แม้ไม่รับเงินเดือนแต่ความเลวร้ายมันอยู่แล้วครับ ความเลวร้ายนี้กำลังกัดกิน กองทัพให้พังทลาย ประชาชนเขาก็รู้กันหมด ในประเทศไม่กล้าลงข่าวประเภทนี้ ลงข่าวก็ได้แค่อย่างมากก็บอกว่า ก็ได้อย่างมากว่า ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ไม่รับเงินเดือนก็เท่านั้นเอง แต่ว่าถ้ามาเจอสุนัยนี่ละเอียดมันมากกว่า ผมกล่าวหานะครับ ผู้นำเหล่าทัพที่ไปนั่งโดยตำแหน่งอยู่ในวุฒิสภาเนี่ย เป็นต้นทางของการรับประโยชน์หวยบ่อนซ่องทั้งโครงสร้างเลยครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามีการแบ่งส่วย หวยบ่อนซ่องในทุกพื้นที่ ให้แก่ทหารด้วย ถ้าไม่ให้จับ ก็สนุกกันใหญ่เมื่อเป็นอย่างนี้ทหารก็ไม่ยอมกลับกรมกองแล้วครับ ดังนั้นนักศึกษาที่เขาออกมาไล่ในประยุทธ์เนี่ย สมควรแล้วและเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ทหารกลับกรมกองได้นับหนึ่งกันตรงนี้วันที่14ตุลาคมก็ต้องมาให้เต็มที่นะครับ นี่คือข้อยืนยันที่ผมพูดไปแล้ว ถูกแบนอยู่หลายชั่วโมงครับ หวยบ่อนซ่อง ผมไม่ได้เอาเรื่องซ่องมาโชว์ท่านแต่ผมเอาหลักฐานมายืนยัน ว่ามันมีอย่างนี้อยู่จริงอยู่ตรงไหนตรงไหนผมไม่ได้มาเชิญชวนท่าน เฮฮาสามัคคีสี่เหล่าหวยบ่อนซ่องท่านไปเปิดดูสิครับ เนี่ยครับเมื่อวันที่3เนี่ยที่ผมคลิปออกไปเนี่ยไปดูให้ชัดเจน แล้วจะฟ้องสุนัยหรือจะทำอะไรก็ว่ามา ผมถือว่าถ้าเราไม่พูดอย่างนี้ สังคมก็ไม่รู้สึกตัว ทหารก็คิดว่าฉันมีอำนาจปิดปากเหยียบปาก สื่อมวลชนในประเทศไทยได้ แต่ว่าสื่อต่างประเทศ อย่างเราผมออกอากาศอยู่อย่างนี้ มาปิดปากผมไม่ได้หรอก แล้วตรงนี้ล่ะครับ กำลังเป็นวิกฤตก็ยืนยันนะครับว่าท่านจะ ถ้าท่านจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์จริงถอนตัวเสีย เมื่อพระองค์ท่านมีพระราชปณิธาน อยากให้ทหารเป็นทหารอาชีพ ก็ออกมาเสียอย่าไปเข้าไปยุ่งการเมือง เว้นเสียแต่ท่านจะโกหกประชาชนก็ว่ากันไป แต่ก็ให้ประชาชนรู้ทันนะครับว่าไอ้ที่ไม่ได้ไปรับเงินเดือนเนี่ยไม่ได้เสียสละอะไรเพราะไอ้ผลประโยชน์หลักๆมันมากกว่านี้ วิกฤตการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นก็จากไอ้พวกนี้แหละ ที่เขาไปนั่งในสภาและไอ้ ผู้บัญชาการเหล่าทัพนี่แหละครับที่ไปเป็นสวนี่กลายเป็นบอร์ด ใหญ่ของสวเป็นเหมือนประธานวิปคณะกรรมการวิป ไอ้สวทั้งหลายจะลงอะไรก็ต้องเหลดูผู้นำเหล่าทัพไม่ใช่เหลดูประยุทธ์นะครับ ถ้าผู้นำเหล่าทัพไม่อยู่ในสภาเสียทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายครับ แล้ววันนี้ สิ่งที่เราวิเคราะห์มาตลอดก็เป็นจริงนะครับ แม้ว่าสวยังไม่ออกจาก ขอโทษผู้นำเหล่าทัพ ยังไม่กล้าออกจาก ตำแหน่งสว แก้เกี้ยวโดยการบอกไม่รับเงินเดือน ก็แน่นอนครับ ถ้าพระมหากษัตริย์ มีพระราชดำรัสลงไปไอ้พวกนี้ออกทันทีครับ ส่วนพระองค์ท่านจะ พูดในที่ลับหรือที่สาธารณะอันนี้ผมไม่รู้ แต่ก็อยากให้พี่น้องช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อจะได้ถึงพระเนตรพระกรรณ ว่าการแก้วิกฤตและเพื่อให้ประชาชนนี่เห็นในพระบรมเดชานุภาพของพระองค์ ถ้าพระองค์มีพระราชดำรัสสั่งการลงไปเนี่ย สถานการณ์จะคลี่คลายทันที เจ้าสว โดยตำแหน่งผู้นำเหล่าทัพออกมาเท่านั้นยุดอยู่ไม่ได้ครับ แต่แม้กระนั้น แม้ผู้นำเหล่าทัพจะบอกว่าจะไปรับตำแหน่งแต่ไม่รับเงินเดือนที่ผมก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ แต่แม้กระนั้น ผมก็วิเคราะห์ว่า ตั้งแต่วันที่ 24 ที่ในหลวงเสด็จกลับมาประเทศไทยแล้วนายประยุทธ์หนีขึ้นไปอยู่เชียงรายพระองค์ท่านเสด็จกลับมาก็ไม่ไปรับที่สนามบิน เวลาพระองค์ท่านจะเสด็จกลับก็ไม่ไปส่งพระองค์ท่าน อายุธก็ไม่ไปส่งทั้งหมดนี้คือ การที่มีข้อขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว วันนี้ผมดูจาก Facebook ของนางวาสนานาน่วมซึ่งเป็นนักข่าวสายทหาร Facebook ที่ใช้ชื่อว่า Deep Blue Sea คุณวาสนานั้น หารับประทานกับทหารก็จริง แต่เขาต้องการสร้างเครดิตให้ตัวเขา เขาก็จะเอาข่าวบางอย่างเนี่ยมา ข่าวน่าเชื่อด้วยมันสอดคล้องกับที่สุนัยวิเคราะห์ไป 2-3 ครั้งแล้วในสัปดาห์ก่อน นี่คือข้อมูลยืนยันว่านายประยุทธ์ เริ่มรู้ชะตากรรมของตัวแล้วครับ ว่าจะอยู่ไม่ได้ คำพูดตรงนี้นายประยุทธ์ไม่ได้พูดกับผู้สื่อข่าวไม่ได้บ่นกับคนข้างๆแต่เป็นคำพูดที่นายประยุทธ์พูดกับสาธารณะ เพื่อที่จะสะท้อนไปถึงเยอรมันครับ ข้อมูลนี้ บอกว่า ไอ้เบื้อกตู่ มาแปลก คุณวาสนา จะเรียกบิ๊กผมก็เรียกเบื้อกนะครับเบื้อกตู่มาแปลกเสมือนท้อแท้ และประชดบ่น ผมกำลังคิดว่าผมจะหยุด หรือจะไปต่อ หรือผมจะปล่อยให้มันเละไปเลยไม่เอาแล้ว ผมจะไปไหนของผมแล้วแน่ๆกรุณารีบๆทำหน่อยเถอะประยุทธ์บ้านเมืองจะได้ดีขึ้นมึงออกไปเลยลาออกไป คำพูดที่นายประยุทธ์พูดแล้วคุณวาสนาเอามาโพสต์เนี่ย ผมอ่านการเมืองอย่างเข้าใจการเมืองไทยนะครับ มันกำลังพูดกับคนที่อยู่เยอรมันครับ บ่นน้อยใจที่จะเอามันออก มันก็เลยต่อรอง ทำนองว่าปล่อยให้มันเละเลยไหม ไม่อยู่แล้วไปแล้ว ถ้าเยอรมันขวัญอ่อนบอกโอ้ยประยุทธ์อย่าเพิ่งไปอยู่ก่อนเดี๋ยวเละ แต่ถ้าขวัญแข็งๆนะครับไม่ต้องขวัญอ่อนนะฮะ ก็ใช้อวัยวะเบื้องล่างถีบไปก็แล้วกัน บ้านเมืองจะจบง่ายขึ้น ประเทศชาติจะฟื้นกลับมาใหม่ เริ่มนับหนึ่งกันได้ ผมก็ไม่ได้หมายความว่าดูจากคุณวาสนาอันเดียวนะครับเช็คให้แน่นอนว่าคุณวาสนานี่โพสต์จริง ไม่ใช่โพสต์ใน Facebook เช็คไปเจอใน Twitter ด้วยครับ คุณวาสนาก็โพสต์ใน Twitter ด้วย สองทาง ก็แสดงว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงของคุณวาสนา ส่วนนายประยุทธ์จะปฏิเสธหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง ใน Twitter คุณวาสนาก็บอกว่าเบื้อกตู่มาแปลกข้อความเดียวกันนะครับเสมือนท้อแท้ และประชด บ่นผมกำลังคิดว่าผมจะหยุดหรือจะไปต่อหรือผมจะปล่อยให้มันเละไปเลยไม่เอาแล้วผมจะไปไหนของผมแล้ว นะครับเอาล่ะ นี่คือข่าวที่หาไม่ได้ในประเทศไทยบทวิเคราะห์และข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทยนะครับ